ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 15 เมษายนตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง พอดีครับ เด็กขันคอใช้งานได้นะครับ กำลังปรับคอ กีตาร์พวกนี้ต้องไปแต่งเพิ่มบ้างนะครับเฟดมันอาจจะแบบว่า ไม่เรียบร้อย 100% แต่ว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะอันนี้เป็นงานเขาเรียกว่างานรถเก่านะครับ งานจีนรถเก่าก็ทำสวย นะครับ inlay สวยเฟด สูงดีนะครับ ถ้าล็อตใหม่ๆก็จะเตี้ยกว่านี้มันสามารถไปปรับเลเวลได้อีกเยอะนะครับ ก็ไปทำเพิ่ม ตรงนี้ pickguard แต่งมาเป็น pickguard คล้ายๆคล้ายๆสีคล้ายๆสีเลียนแบบกระจกนะครับ มีเลอะขอบฟ้าๆบ้างนะครับ คลิปนี้รีบถ่ายไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะถอด ให้ดูข้างในนะครับแล้วก็จะ set up กีตาร์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะถอดอีกไม่ได้แล้ว ก็จะถอดให้ดูข้างในนะครับว่า ข้างในเขาเจาะมามีการโมมีอะไรไหมนะครับ จะได้แกะทีเดียวเลย ชุดวงจรนี้ผมก็ จัดการ เขาเรียกอะไรอ่ะ จัดการ เดินวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินวงจรสวยงาม อะไรที่ไม่ติดแล้วก็สายไฟอะไรที่ไม่ดี ผมก็เปลี่ยนแล้ว โมคาปาโมบางอย่างให้แล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำไว้เล่นเอง สนุกสนุกเอาไว้แบบเวลาไปซ้อมไปอะไรมันก็สะดวกสบายดีนะครับ มันจะเอาออกยากนิดนึง เอาละครับ อ๋อเจาะเป็นสระน้ำเลยเอาละดูกัน นี่ครับคลิปแกะให้ดูเลยครับไม่ค่อยมีคนขายทำแบบนี้ให้นะเสียเวลาเขามั้งครับเขาทำงานคงอาจจะเหนื่อยเขา นะครับ ไม้เป็น body ไม้แท้นะครับไม่ใช่ไม้อัด นะครับเดี๋ยวคลิปผมจะยิงแฟลชให้ดูนะครับ ชุดปิกอัพเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับโมคาปาโม volume ให้บ้างแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นยิงแฟลชให้ดูชั้นไม้นะครับ คลิปต่อเนื่องครับยิงแฟลชให้ดูชั้นไม้ข้างในนะครับ ไม่ใช่ไม้อัดนะครับ เป็นไม้แท้นะครับก็ของจีนเขานะครับ ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวคอยชมคลิปต่อๆไปนะครับนี่เราแกะ วงจรให้ดูก่อน ผมเดินสายไฟบางอย่างให้แล้วนะครับเสียงจะหนาและดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ดีกว่าปกตินะครับ ตัวปิกอัพตัวบิดมีเขียนอันนี้ไว้นะครับ SAP แล้วก็ B นะครับ ตัวกลางเป็น Alnico แรงดีครับ SARB นะครับ หน้าตาด้านหน้าเหมือน DiMarzio นะ หน้าตาด้านหน้าเหมือน DiMarzio เลยครับ เสียงดีนะครับ มีสายไฟพิเศษที่ผมแพงนะครับสายไฟนี่แพงมาก นะครับ มัน ทำให้เสียงดีมากครับ ครับผมยืนยันการอัดคลิปวันที่ 15 เมษายน 67 ครับ ตอนนี้เวลาเป็น บ่าย 2:45 แล้วครับ บ่าย 2:45 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปถอดคอนะครับ ให้ดูว่า ช่อง body มันแบบนี้นะครับ ไม่มีแตกหักอะไรนะครับ แล้วก็ ด้านหลังคอเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรอยยึดน็อตตรงนี้มี2รูเพราะอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ตรง body ตรงนี้มีรูใหญ่รูหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็ปกติดีครับ เช็คให้หมดเลยนะครับ ซื้อของกับผมสบายใจได้ครับ นี่ครับ